สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้งสามลิงก์ด้านล่างนะฮะเรามากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวหลังเกมนะครับในเกมวันนี้ครับแมนยูเราแพ้กันอีกเกมครับก็คือเกมไปเยือนเวสต์แฮมแล้วก็แพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับประตูเนี่ยได้จากเบนรามานะฮะนาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาเคาะประเด็นหลังเกมเพิ่มเติมกันด้วยแล้วกันนะครับมากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับก็คือการจัดสิบเอ็ดตัวจริงนะฮะก็นัดนี้นะครับมีดาบิด เดกามีลุคชอมีเดนเลิฟมีมาลาเซียมีวันบิซาก้าวาเวคอสคริสเตียนเอริกเซนคาเซเมโรแรดฟอร์ดบรูโน่แล้วก็แอนโทนีนะครับตัวสำรองครับมีแฮร์รี่แม็กไวร์จาดอนซานโช มักซิยาวนะครับแจ็คบัลแลนดัลโลเบรนดอนวิลเลียมเฟร็ดกานาโชซาบิเซอร์นะครับโอเคตามนี้นะฮะต้องบอกว่าเรื่องของเกี่ยวกับสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยนัดนี้ครับมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของตัวรุกนะครับก็มีการส่งเวคฮอร์สลงมานะครับจริงๆเราได้มีการพูดคุยกันไปก่อนเกมละผมก็วิเคราะห์มาก่อนเกมเกี่ยวกับการจัดทัพสิบเอ็ดตัวจริงนะฮะว่าเราเห็นคุณภาพของเวคฮอร์สมาแล้วนะครับว่าการลงทำหน้าที่เกี่ยวกับมาช่วยเกมรุกเนี่ยมันมีประสิทธิภาพช่วยเกมรุกของแมนยูค่อนข้างน้อยในช่วงหลังนะครับนัดเนี้ยเวคฮอร์สเรื่องของการวิ่ง press วิ่งมาช่วยเกมรับเนี่ยมันมีให้เห็นครับแต่หน้าที่คุณคือนัดนี้เป็นตัวรุกนะฮะมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่าแนวหน้าก็ตามแต่นั่นแหละในเกมวันนี้นะครับแต่ว่ายืนต่ำกว่าแรดฟอร์ดนะสำหรับเวคฮอร์สนะครับคือหน้าที่ของคุณก็คือเกมรุกอะทีเนี้ยพอลงมาแล้วก็มันเป็นเน้นเกมรับเกินไปเนี่ยทำให้การเล่นเกมรุกเนี่ยมันก็เหมือนกับผู้เล่นเกมรุกหายไปคนหนึ่งถูกไหมครับประสิทธิภาพมันก็จะน้อยลงนะฮะจริงๆเนี่ยตำแหน่งเนี้ยผมว่าซาบิเซอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นแต่ผมว่าซาบิเซอร์สามารถทำได้ดีกว่านะครับหรือคุณเอาบรูโน่ขยับเข้ามาเหมือนเดิมครับเป็นตำแหน่งธรรมชาติไม่ต้องเอาออกไปด้านข้างนะฮะเราก็รู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าบรูโน่เนี่ยไปเล่นด้านข้างเนี่ยประสิทธิภาพมันลดน้อยลงไปนะฮะแล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่เอาไปเล่นด้านข้างแล้วก็ผลงานมันไม่ดีนะฮะมันก็มีดีอยู่บ้างแหละแต่ว่าหลายๆเกมเนี่ยมันไม่ดีประสิทธิภาพมันลดน้อยลงไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีการเอาบรูโน่เนี่ยกลับมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเหมือนเดิมแล้วมันก็ทำได้ดีแต่หลังจากนั้นก็เอาบรูโน่ทางออกไปอีกนะครับมันก็มีปัญหากันอีกนะฮะในเกมวันนี้ก็บรูโน่ทางค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ เรื่องของตัวเลือกอื่นๆผมว่ามันก็มันก็ได้จะได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเราต้องเข้าใจว่าเปลี่ยนได้ไม่เยอะนะครับตัวเลือกมันน้อยตัวหลักเนี่ยมันก็มีเรื่องของฟอร์มที่ไม่ดีบ้างนะครับก่อนหน้านั้นนะฮะแล้วก็มีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บอีกนะครับกาโชกลับมาแล้วก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเข้าใจได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับปัญหาของแบ็คก็เช่นเดียวกันนะอันนี้ผมพูดถึงสิบเอ็ดตัวจริงก่อนนัดนี้มาเลเซียลงมาก็ผมว่ามันไม่ได้แตกต่างจากดาโลเลยนะผมกลับมองว่าดาโลผมชอบในตำแหน่งแบ็คซ้ายมากกว่านะครับมาเลเซียผมว่ามันไม่ค่อยนิ่งเลยเกมรุกก็ไม่สุดนะครับเกมรับก็ใช่ว่าจะดีนะฮะนัดนี้นะครับก็มีปัญหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับใช้ในเรื่องของดาโลไปก่อนแล้วกันตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็เห็นว่ามีรายชื่อของแม็กไวด้วยผมว่านัดหน้ามีโอกาสที่แม็กไวน่าจะกลับมานะฮะแล้วก็ขยับชอไปเล่นแบ็กซ้ายเหมือนเดิมนะในความคิดส่วนตัวของผมนะในตอนนี้นะครับถ้าเกิดแบบแบ็กซ้ายมันยังมีปัญหาอยู่แบบนี้ดาโลก็ไม่สุดในรายของมาเลเซียลงมาเป็นตำแหน่งธรรมชาติก็ยังไม่สุดอีกก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือเอาชอผลักออกมาเหมือนเดิมนะครับส่วนเรื่องของเวสต์แฮมผมขอพูดเล็กน้อยแล้วกันก็คือตัวที่โดดเด่นผมมองว่าเป็นดีแคนไรท์นะดีแคนไรท์ปาเกสตาอะไรประมาณนั้นครับที่โดดเด่นเอาแบบโดดเด่นสุดๆนะฮะแล้วก็พวกเขาเนี่ยระเบียบวินัยดีนะครับเกมรับแน่นนะฮะลงมารับกันค่อนข้างเร็วนะครับนี่ก็คือจุดเด่นของพวกเขาด้วยนะครับเกมรุกในยามที่แมนยูผิดพลาดสวนกลับแล้วก็มีลุ้นนะครับก็ผู้เล่นแนวรุกของเวสต์แฮมเนี่ยมันเลี้ยงกินตัวได้ดีกว่าของแมนยูนะของแมนยูเนี่ยมันทางเดียวครับจับทางได้ง่ายมากเลี้ยงไปไม่สุดต้องจ่ายคืนหลังแล้วแต่ว่าเราจะได้เห็นว่าพวกอันโตอันโตนิโอนะฮะเบนรามาโบเว่นอย่างเงี้ยเวลามันได้บอลเนี่ยมันไปเลยนะฮะมันไปมันไปเลยนะครับแล้วมันก็กินตัวได้ดีกว่านะฮะซ้ายซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับจับยากนะครับฝั่งแมนยูเนี่ยแอนโทนีนี่ขวาอย่างเดียวนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยครึ่งแรกเรามีลุ้นเรื่องของการยิงค่อนข้างเยอะนะในเกมวันนี้ครับปัญหาเดิมมันก็มีนะเดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมกันนะครับอ่ะเรื่องแรกก็คือเรื่องของสิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนที่ผมมองว่ามันก็ในมุมมองผมอ่ะน่าจะจัดเหมือนกับน่าจะเป็นเกมเหมือนกับวิลล่านะผมว่าชุดนั้นน่ะมันมันไม่ได้แบบว่าย่ำแย่ขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าผมว่ามันโอเคมากกว่าการจัดสิบเอ็ดตัวจริงในเกมพบกับเวสต์แฮมหรือว่าในเกมพบกับไบรตันก่อนหน้านั้นน่าจะเอาชุดวิลล่าน่ะที่เราเจอกับวิลล่าเนี่ยใส่ลงมานะครับผมว่ามันน่าจะโอเคมากกว่านะในมุมมองส่วนตัวผมเรื่องนี้ผมบอกก่อนเกมไปแล้วนะครับว่ามันน่าจะโอเคมากกว่าแต่ว่าเทนฮากอาจจะแบบคิดเยอะไปหน่อยนะครับก็เลยแบบเปลี่ยนแบบแทบจะทุกเกมเลยอะเกี่ยวกับเกมรุกอะนะฮะแล้วก็ผู้เล่นนะครับอ่ะเกมพบกับวิลล่าเนี่ยมันจะยืนแบบนี้ครับก็คือแรดฟอร์ดหน้าเป้าไปเลยนะครับมีบรูโน่ฝั่งขวาซาบิเซอร์ตรงกลางเอริกเซนคาเซเมโร่กลางนะครับแล้วก็ซานโชด้านซ้ายนะครับคือมันอาจจะแบบไม่ perfect อะแต่ว่า มันดูที่จะแบบไหลลื่นมากกว่านี้นะฮะในมุมมองผมนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมาเปลี่ยนเกมพบกับไบรตันมันก็มีปัญหาแล้วก็เกมพบกับเวสต์แฮมล่าสุดก็มีปัญหาถูกไหมครับทำไมทำมาเนี่ยสามเกมที่ผ่านมาเนี่ยเกมวิลล่าเนี่ยผมว่าดูลงตัวที่สุดนะในช่วงที่ไม่มีเกี่ยวกับตัวผู้เล่นที่เป็นตัวตัวหลักนะฮะหรือว่าบางรายที่แบบมันยังไม่พร้อมอย่างเช่นแนวรับนะฮะอืมแต่เกมรุกเนี่ยนะครับตัวหลักๆมันก็อยู่ค่อนข้างเยอะนะแต่มันก็มีปัญหาอีกนะครับเรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องของเดวิด เดกานะครับประเด็นที่สองต้องบอกว่าจังหวะของเดวิด เดกาเนี่ยโอ้โหเป็นความผิดพลาดจริงๆครับคือตอนแรกเนี่ยมันเข้าไปเนี่ยเดกาก็มองยากแล้วก็ผมก็ดูภาพช้านะว่ามันแบบกระดอนแบบคือกระดอนหนักหรือเปล่าคือแบบโชคร้ายหรือเปล่าดูจริงๆแล้วมันกระดอนเบามากเลยครับแล้วจังหวะที่เดกาล้มตัวเนี่ยมันเป็นจังหวะถอยด้วยวิ่งถอยกลับมานะครับทำให้มันอาจจะแบบกะจังหวะหรือว่าเสียหลักเล็กน้อยนะฮะมันก็อยู่ที่ตัวของเขาเองด้วยที่ทำผิดพลาดเองนะครับและที่สำคัญครับในมุมมองของผมนะคือสามลุมหนึ่งครับมันต้องปิดให้ได้นะฮะมันต้องตัดให้ได้มันต้องปิดให้ได้สามลุมหนึ่งนะครับไม่ใช่แบบว่าหนึ่งหนึ่งนะคุณไม่ได้แบบโดนหนึ่งหนึ่งแล้วก็คุณแบบต้องถอยต้องอะไรอย่างนี้นะฮะสามลุมหนึ่งนะครับด้านหน้าด้านหลังก็มีนะครับคุณแบบจะเบียดก็ได้อาจจะแบบส่งสัญญาณเฮ้ยเข้าสักคนหนึ่งนะครับซ้อนอีกคนหนึ่งด้านหลังวิ่งตามอีกคนหนึ่งคุณก็ประกบเลยดิเป็นขนมปังไปเลยนะครับแต่เนี่ยคุณปล่อยให้ซาอิดเบลลามาลากเข้ามาจนแบบได้ที่ทำการเนี่ยเดกาก็ผิดนะผมต้องบอกก่อนแต่ว่าแนวรับแม่งก็ผิดเหมือนกันอะในมุมมองของผมนะที่แบบมันเป็นจังหวะที่แบบโอ้โหมันโคตรง่ายเลยนะครับสามต่อหนึ่งนะครับคุณควรที่จะจัดการได้คุณควรที่จะเบรกได้สื่อสารกันหน่อยว่าเฮ้ยคนนี้เข้าเดี๋ยวผมลองอีกคนหนึ่งเดี๋ยวเข้าด้านหลังให้นะฮะน่าจะอยู่ครับแต่นี่คือปล่อยเอออันนี้มันเป็นความผิดพลาดจริงๆนะฮะเกี่ยวกับแนวรับในเกมนี้เหมือนกันนะครับเดกาก็ซวยไปครับตอนนี้ในสังคมออนไลน์ก็ใส่ยับกับเกี่ยวกับเดวิดเดกานะฮะก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบเยอะมากนะครับเรื่องต่อมาครับก็คือความเฉียบคมที่มันมีทุกเกมครับเรื่องนี้ปัญหาเดิมๆเพิ่มเติมคือหนักกว่าเดิมนะครับเกมวันนี้ครึ่งแรกมีโอกาสยิงไม่ได้ครึ่งหลังยิงแล้วใหญ่นะฮะเกมรุกเนี่ยนัดนัดเนี่ยนะครับครึ่งหลังเกมตามเนี่ยไม่ได้เร่งเลยนะครับเร่งแบบในช่วงตรงกลางแต่ว่าพอพื้นที่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้เร่งเลยครับสปีดบอลช้าเลยฮะไม่ได้เร่งเลยนะครับเร่งไปปุ๊บเสียอีกก็มีเหมือนกันนะครับทำอะไรแบบไม่เป็นชิ้นเป็นอันน่ะเร่งก็ไม่สุดจะเคาะแบบว่าเอาเอาการครองบอลนะครับเอาความชัวร์ก็ไม่ดีอีกนะครับกลายเป็นว่าพอเอาความชัวร์แนวรับเวสต์แฮมลงมาแพ็คเจาะไม่เข้านะครับไม่ค่อยมีความหลากหลายหรือไม่มีเลยแหละนะครับจะเจาะแบบทำชิ่งตรงกลางอย่างเดียวนะฮะลูกเปิดลูกอะไรก็ไม่มีนะฮะคือสิ่งหนึ่งที่ผมแบบอยากให้ปรับปรุงมากๆเลยอ่ะก็คือเรื่องของการออกบอลจากด้านข้างครับบอลยาวบอลชิปก็ได้เหมือนแบบอาร์เซนอลซิตี้ Liverpool เขาทำกันอ่ะบอลจากด้านข้างหยอดเข้ามา เปิดเข้ามาแม่นๆอะไรประมาณนั้นน่ะนี่คือแบบพอบอลได้แบบด้านข้างหรือว่าได้แบบเปิดมุมอย่างเงี้ยคือไม่ได้เปิดบอลยาวเลยนะเล่นบอลสั้นอย่างเดียวนะครับหรือปีกเนี่ยเลี้ยงไปปุ๊บไม่เปิดนะฮะบางจังหวะมันน่าเปิดไม่เปิดเคาะนะครับคึงบอลจ่ายคืนหลังแล้วก็วนใหม่อยู่แบบนี้นะครับคือแบบมันน่าจะมีเยอะกว่านั้นน่ะลูกหยอดลูกครอสหน่อยก็มีอย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องมีหน่อยนะฮะอันนี้คือแบบถึงจะมีแต่มันก็ไม่แม่นอีกอ่ะมันต้องเพิ่มกันเข้ามาหน่อยมิติในเรื่องนี้นะครับเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศเนี่ยนะฮะก็ดูเวสต์แฮมเนี่ยเขายังมีเลยนะครับเลี้ยงไปพื้นที่สุดท้ายจังหวะหยอดเข้ามาเสียวๆมันก็มีเหมือนกันนะครับจังหวะตบบอลแบบสั้นๆก็มีลูกโยนบอลยาวกดดันแนวรับของแมนยูก็มีเหมือนกันเสียวๆเหมือนกันนะฮะเห็นไหมครับเขาก็ยังมีแต่แมนยูนี่โอ้โหแบบเกมรุกคือมีปัญหาชัดเจนครับแรดฟอร์ดก็ฉายเดี่ยวเยอะจนเกินไปนะครับบรูโน่ก็ครึ่งแรกอาจจะมีผลงานโดดเด่นนะฮะแต่ว่าครึ่งหลังก็เริ่มเริ่มหายไปแอนโทนีหายไปเลยครึ่งหลังนะครับทำอะไรไม่ค่อยได้เลยเวคคอนี่ยิ่งแย่เลยครับคืออย่างที่ผมบอกไปก็คือเกมรุกเนี่ยบทบาทน้อยนะครับพละกำลังมีวิ่งไล่ได้นะครับเชื่อมได้บางครั้งบางคราวแต่ว่าถ้าเกิดยืนเป็นแบบมิดฟิลด์ตัวรุกคุณต้องมีอะไรมากกว่านั้นนะสุดท้ายก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวกันออกไปนะครับมันก็เป็นการแบบเสียโควต้าในเรื่องของสิบเอ็ดตัวจริงไปอีกนะฮะนี่ก็คือปัญหาเดิมครับก็คือเรื่องของการจบสกอร์ความเฉียบคมอะไรต่างๆเกมรุกที่แบบผมมองว่าแบบโอ้โหมันถึงขั้นที่แบบแย่ไปเลยอะในเกมวันนี้ครับเกมรุกนะผมพูดไม่ออกเลยนะจริงๆครับเกี่ยวกับเกมรุกในเกมวันนี้นะครับคือแบบแท็กติกมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะที่เทนฮากเนี่ยมันต้องไปแก้ไขนะครับไม่ใช่แบบว่าเล่นแบบนี้หน้าเดียวแบบว่าเหมือนกับหลายๆหลายๆเกมที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงหลังมาเนี่ยเหมือนกับคู่แข่งเขาจับทางได้หมดแล้วนะครับก็เลยแบบไร้สกอร์ครับสองเกมนัดติดละเออเป็นอะไรที่แย่เลยครับมีโอกาสนะแต่ว่าแบบยิงไม่ได้นะครับแล้วก็ที่เกริ่นไปเมื่อกี้นี้ครับก็คือในเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศนั่นแหละเป็นประเด็นที่สี่แล้วกันการเล่นลูกกลางอากาศและลูกเตะมุมอะไรประมาณนั้นนะฮะก็เล่นบอลสั้นซะเยอะนะครับเออมันน่าจะมีแบบคอเข้าไปตรงกลางแบบแม่นๆบ้างนะมีน้อยมากนะครับการเล่นลูกกลางอากาศเนี่ยนะฮะมันดูที่แบบหงุดหงิดเหมือนกันนะครับออกบอล ยาวแบบแม่นๆในริมเส้นด้านข้างที่เป็นแบบพื้นที่สุดท้ายนะด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้นะครับเป็นแอนโทนีก็เปิดบอลไม่เป็นอีกนะครับแค่จ่ายบอลแบบตรงๆมันยังแบบลำบากเลยถูกไหมฮะนี่ก็คือแบบเปิดบอลก็โอ้โหเปิดไม่ดีก็คือเรื่องการเล่นลูกกลางอากาศเนี่ยก็เป็นปัญหานะครับผมก็ติ๊กไว้ว่าเป็นประเด็นที่สี่แล้วกันที่มันเกิดขึ้นในเกมวันนี้นะครับว่าเราไม่มีการเล่นลูกกลางอากาศที่ดีเลยนะฮะนะแล้วก็ประเด็นต่อมาครับประเด็นที่ห้าครับก็ต้องเชื่อมโยงไปที่มันเป็นอะไรที่ชัดเจนแล้วแหละนะครับว่าศูนย์หน้ามันต้องเข้ามาละแล้วผมก็ย้ำเหมือนเดิมครับทุกเกมเลยหลังเกมทุกเกมอ่ะก็คือคนเดียวไม่พอจริงๆครับถ้า ซื้อมาเนี่ยนะฮะโอเคสมมติคุณได้เคนเข้ามาเนี่ยคุณต้องมีศูนย์หน้าอีกหนึ่งคนเข้ามาเป็นตัวแบบว่าไม่ใช่แบบเกรดระดับท็อปก็ได้เป็นตัว rotation ก็ได้เข้ามานะครับคือมันต้องมีกองหน้าแบบโดยด่วนจริงๆอ่ะมันลำบากจริงๆครับตอนนี้นะฮะกองหน้าเราแบบมันเหมือนยิงไม่เป็นแล้วนะครับในตอนนี้นะผมเชื่อว่าเทนฮากก็บ่นอีกแหละเกี่ยวกับความเฉียบคมนะครับเป็นปัญหาที่แบบโอ้โหมีแบบหลังๆเนี่ยมีบ่อยนะฮะจนแบบเซ็งอ่ะนะครับเรื่องของการจบสกอร์นะครับในจุดๆนี้นะครับอืมในช่วงนี้ก็เข็นไปก่อนแล้วกันมีเท่าไหร่ก็เข็นไปนะฮะมาร์ซิยาลหรือว่าแรดฟอร์ดคือมาร์ซิยาลลงมาในเกมวันนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับในเกมวันนี้ส่งลงมาเหมือนกันแล้วก็อ่ะผมขอย้อนไปเล็กน้อยนะมันมีรายชื่อกานาโชอ่ะแต่ก็คือตอนแรกผมคิดว่าครึ่งหลังมันน่าจะมีกานาโชลงมานะแต่ก็ไม่มีอีกนะครับบางมุมผมก็เข้าใจได้นะในเรื่องของกานาโชที่ไม่กล้าเสี่ยงนะครับผมว่ามันมีทางเลือกหนึ่งอ่ะก็คือในช่วงเกมหลังเนี่ยซึ่งดาวรุ่งคนไหนที่มันโดดเด่นเนี่ยลองดันขึ้นมาดูนะครับผมว่ามันน่าจะมันน่าจะแบบพลิกเรื่องของตัวเลือกได้นะครับถ้ามันมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นไหนพวกแบบดาวรุ่งที่เราดันขึ้นมาร่วมฝึกซ้อมอ่ะอะไรเด่นๆนะก็ลองเอามาครับพวกแนวรุกหรือว่าตัวริมเส้นด้านข้างฟากุนโดอย่างเงี้ยมันนั่งข้างสนามบ่อยมากถ้าแบบดูดูแล้วเนี่ยตัวหลักมันไม่ work เนี่ยก็เอาฟากุนโดเด็กมันลงหน่อยก็ได้บางทีความกระหายมันอาจจะดีกว่าก็ได้นะครับเอออันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะที่เอามาพูดถึงกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดกันครับก็คือภาวะผู้นำครับทีมเนี่ยมันไม่มีแรงกระตุ้นจากคนที่แบบเป็นผู้นำในทีมเลยนะคือแบบส่วนใหญ่ก็หลังๆเนี่ยมันคอตกกันเยอะนะครับโดนนำปุ๊บไม่มีตัวกระตุ้นนะฮะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะมันเมื่อก่อนมันมีพวกพวกวีดีเฟอร์ดินานด์นะครับมีลูนี่อะไรประมาณนั้นเนี่ยที่แบบเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือแบบพอโดนนำปุ๊บคุณดูสีหน้าดิเออมันดูสีหน้าแบบชัดเจนอะนะครับว่าโอ้โหเซ็งโวยวายนู่นนี่นะนะครับงอมนะฮะขาดภาวะผู้นำทีมเนี่ยมันขาดชัดเจนนะครับมันมีอยู่แหละแต่แบบคือตอนนี้มันมันไม่เหมือนกับในช่วงครึ่งครึ่งแรกของซีซั่นครึ่งแรกของซีซั่นเนี่ยนะฮะเราจะได้เห็นว่าเอ้ยมันมีทีมสปิริตที่ดีว่ะทีมเสียปุ๊บเฮ้ยกระตุ้นกันหน่อยว่าเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยพอแบบสกัดได้มีแบบแท็กมือกันนะครับมีแบบตะโกนกระตุ้นกันหน่อยนะครับแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยในช่วงหลังๆมานี้นะจะได้เห็นว่าลักษณะรูปแบบแบบเนี้ยหายไปนะครับเรื่องแบบว่าเฮ้ยตะโกนแบบกระตุ้นเพื่อนอ่ะมันไม่มีเลยครับพอเสียปุ๊บคอตกแล้วนะฮะคืออารมณ์เดิมๆมันยังมีอยู่แล้วก็เรื่องของรูปแบบที่เราเคยเห็นกันในช่วงครึ่งแรกของซีซั่นมันหายไปการกระตุ้นเพื่อนทีมแบบว่ามีภาวะผู้นำในช่วงนั้นน่ะมันหายไปเลยฮะตอนนี้มันหายไปชัดเจนเลยอะตอนนี้มันเหมือนกับว่ากดดันตัวเองไปด้วยแล้วก็เริ่มที่จะเล่นไม่เอาอะไรกันแล้วอะไรประมาณนั้นครับเหมือนกับในเกมวันนี้นะที่แบบคือมันต้องแบบเอาหน่อยอ่ะแต่เกมวันนี้คือแบบแม่เล่นเหมือนกับอึดอัดนะครับผิดพลาดกันเยอะเล่นเหมือนกับไม่เอาอะไรกันเลยนะฮะในตอนนี้นะครับอ่ะก็เป็นหกประเด็นแล้วกันนะครับที่เอามาฝากกันนะฮะเกี่ยวกับประเด็นหลังเกมนะครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันหน่อยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะที่ เอ็ม วี เอ็น เนี่ยตัดกันออกมานะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะหลังจากนี้ครับเรื่องของเกี่ยวกับการตัดเกรดกันนะฮะในเกมวันนี้ เอ็ม บี เอ็น ตัดออกมานะครับเดคาโอ้โหโดนตัดซะโหดเลยครับได้ไปหนึ่งนะฮะจริงๆเนี่ยถ้าให้ผมคิดนะก็น่าจะประมาณสักห้าก็ยังดีครับเพราะว่าจังหวะเซฟของเดคามันก็มีอยู่นะฮะไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะแต่ว่าไอ้ช็อตที่เสียเนี่ยนะครับมันก็เออมันก็แย่จริงแหละมันเป็นความผิดของเดคาจริงๆนะครับแล้วก็ไอ้จังหวะแบบตัดบอลเนี่ยตัดออกมาตัดบอลเนี่ยโอ้โหแบบมันน่าจะออกมาหลายๆจังหวะเหมือนกันมันก็เป็นปัญหาเดิมๆนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วผมลืมไปเลยก็คือสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยนับรวมไบรตันด้วยมันเหมือนกับเป็นการแจกโชคให้เขาอะคือแบบบอลมันไม่มีอะไรครับอย่างเช่นเกมพบกับไบรตันจะจบเกมอยู่แล้วนะฮะชอก็มากลางมืออีกนัดนี้มันก็ไม่มีอะไรเลยในจังหวะการยิงนะฮะมันแบบไม่ได้ยิงดีด้วยนะครับก็ดันเป็นแบบเข้าแบบไม่ง่ายนะครับขอบ่นหน่อยนะครับคลิปนี้นะแล้วก็แนวรับครับวันมิซาก้าได้ไปห้าครับดินเลิฟได้ไปห้าลุคชอได้ไปหกด้วยกันนะครับลุคชอก็ยังสม่ำเสมอนะในวันนี้นะฮะในมุมมองผมนะครับเล่นดีสุดในบรรดาแนวรับตัวจริงนะฮะด้านซ้ายทะเลมาเลเซียได้ไปห้าครับคาเซเมโร่ได้ไปสี่คาเซเมโร่หลังจากที่กลับมาจากโทษแบนนะครับผมว่ามันไม่ใช่คนเดิมเลยนะคาเซเมโร่คนนี้ฮะเล่นแบบเซฟมากนะครับแล้วก็จังหวะแบบครองบอลเหนียวๆหายไปเลยนะครับแล้วก็การอ่านเกมอะไรต่างๆผมว่าหายไปเยอะผิดพลาดเยอะเลยนะครับคาเซเมโร่ก็ เอ็ม วี เอ็น ตัดออกมาได้ไปสี่นะครับอะไรเดิมๆอ่ะคาเซเมโร่แบบหายไปเลยช่วงครึ่งครึ่งแรกของซีซั่นคาเซเมโร่เล่นดีมากแต่ว่าพอหลังจากที่โดนแดงครั้งที่สองเลยนะครับคือแบบหายไปเลยกลับมาเนี่ยหายไปเลยนะครับฟอร์มเก่งอ่ะคือมันเห็นชัดเจนนะครับเอริกเซนนะครับก็ได้ไปห้าก็หลังก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ฟอร์มไม่หายไปพอกลับมาจากอาการบาดเจ็บลูกแบบว่าคาดหวังความแม่นเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะมากๆนะครับนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งแล้วกันที่ผมว่ามีปัญหาครับเรื่องของการออกบอลถึงแม้ว่าจะมีทั้งคาซิเมโรเอริกเซนกลับมาแล้วก็ตามแล้วก็แอนโทนีได้ไปหกนะครับในวันนี้นะครับก็กลางๆนะครับบรูโน่ได้ไปห้าแรดฟอร์ดได้ไปหกนะครับบอบบี้คอได้ไปหกด้วยกันนะครับตัวสำรองก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับได้ไปห้าได้ไปห้านะฮะแล้วก็ได้ไปหกจากมังสยามนะครับโอเคประมาณนี้ครับนี่คือประเด็นหลังเกมนะครับเรื่องของการตัดเกมแล้วก็การเจาะประเด็นสรุปประเด็นกันแฟนพีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เรื่องราวปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์กันก็มีรายงานออกมาจากเทเลกราฟนะครับมีการระบุว่าข้อเสนอของทางฝั่งเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยมีเงื่อนไขหนึ่งก็คือที่จะทำให้ตระกูลเกลเซอร์ต้องออกจากสโมสรแมนยูภายในสามปีข้างหน้านะครับก็คือแบบผมเนี่ยแบ่งหุ้นส่วนน้อยให้คุณถือจริงแต่ว่าคุณถือได้ประมาณสามปีนะเออสามปีหลังจากเนี้ยผมจะซื้อคืนก็ได้หรือถ้าเกิดคุณอยากขายคุณก็จะได้ในราคาที่กำหนดเอาไว้ในอนาคตนะครับพูดง่ายครับว่าหลังจากนี้สามปีเงื่อนไขของเซอร์จิมก็คือเขาจะมีโอกาสซื้อหุ้นทั้งหมดที่มีของตระกูลเกลเซอร์ได้ทั้งหมดนะฮะประมาณ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับก็นี่คือเงื่อนไขที่เซอร์จิมยื่นไปด้วยนะฮะยังไม่ทราบว่าทางตระกูลเกลเซอร์จะตอบรับหรือเปล่าก็คือตอนเนี้ยที่บอกว่าให้เกลเซอร์อยู่ต่อเนี่ยอ่ะอยู่ต่อได้ก็จริงถ้าเกิดเซอร์จิมเข้ามานะอยู่ต่อได้ก็จริงแต่ว่าผมให้เวลาคุณดูดเงินแล้วกันอีกสามปีแล้วกันแต่หลังจากสามปีเนี่ยผมขอเงื่อนไขเนี่ยก็คือผมขอ ซื้อหุ้นที่คุณมีอยู่นะเพื่อที่เซอร์จิมเนี่ยจะได้รวบทีเดียวหมดเลยนะครับก็นี่คือเงื่อนไขอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะส่วนประเด็นของมาเซล เซบิเซอร์นะครับมีโอกาสที่จะเซ็นถาวรหรือว่าอยากย้ายมาแมนยูหรือเปล่านะครับนักเตะก็บอกว่าตอนนี้ขอโฟกัสเกี่ยวกับงานที่อยู่ตรงหน้าก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันวิเคราะห์กันทุกอย่างนะครับแล้วก็จะใช้เรื่องของความสงบแหละในการเลือกเส้นทางเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับทางฝั่งบาเยิร์นด้วยที่เป็นเจ้าของสัญญานะครับว่าจะเอาอย่างไรนะครับในรายของอามัดเดียโลนะครับก็มีรายงานกันออกมาว่าจากเดลี่เมลนะครับมีการระบุออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยเตรียมส่งอามัดเนี่ยไปยืมตัวอีกครั้งหนึ่งในช่วงฤดูกาลหน้าซึ่งทางเอริกเทนฮากเนี่ยนะฮะก็มองว่าถ้าเกิดแบบว่าอามัดเดียโลมันยังแบบไม่พร้อมใช้งานหรือไม่ถึงขั้นที่จะแบบเบียดตัวจริงได้เนี่ยมันก็อาจจะส่งผลในทิศทางที่ไม่ดีอ่ะที่นักเตะต้องแบบมานั่งสำรองบ้างมาลงตัวจริงบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับคือเทนฮากเนี่ยอยากให้อามัดเนี่ยพร้อมที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดยังไม่พร้อมอีกในช่วง pre-season เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะปล่อยยืมตัวนะครับซึ่งจะไม่ขายถาวรแน่นอนเดลี่เมลบอกนะฮะแต่ว่าน่าจะเป็นการปล่อยแบบยืมตัวแล้วก็รอบเนี้ยว่ากันว่าน่าจะมีการส่งไปที่ลีกฮอลแลนด์ที่แบบอย่างน้อยๆเนี่ยเพิ่มระดับให้อยู่แบบเป็นลีกใหญ่ขึ้นนะครับเป็นลีกสูงสุดของฮอลแลนด์นั่นแหละแต่ว่าเรื่องของการปะทะอะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะแบบน้อยลงกว่าความเข้มข้นอาจจะน้อยลงกว่าแล้วก็น่าจะมีการพัฒนาที่ดีกว่านะครับอ่ะก็มีแนวทางที่จะปล่อยกันออกไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายต้องรอดูก่อนนะครับว่านักเตะเนี่ยจะมัดใจเทนฮากได้ไหมหรืออาจจะแบบวิเคราะห์ดูแล้วในช่วง pre-season เนี่ยเจ้าตัวดูมองว่าเฮ้ยมันสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับแมนยูได้ในอนาคตในช่วงซีซั่นหน้าเนี่ยมันดูแววว่าน่าจะเป็นตัวจริงเนี่ยบ่อยครั้งได้นะครับก็อาจจะเก็บไว้ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดดูแล้วยังแบบเฮ้ยยังไม่พร้อมว่ะสมมติว่าความพร้อมมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอามัดได้สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสปล่อยอีกรอบเหมือนกันนะครับอ่ะก็รอดูกันไปก่อนนะครับยังไม่ชัวร์ในเรื่องนี้นะฮะแต่มันก็มีโอกาสที่จะโดนปล่อยเหมือนกันแล้วก็เรื่องของกอนซาโล อินาซิโอนะครับแนวรับของลิสบอนนะฮะมีรายงานจากมิลเลอร์นะครับมีการระบุกันออกมานะฮะว่าอินาซิโอเนี่ยอยู่ในความสนใจของ Liverpool แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยพร้อมที่จะเปิดศึกแย่งชิงตัวอินาซิโอในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะฮะซึ่งเป็นแนวรับอายุน้อยนะครับแต่ว่าประสบการณ์ในลีกสูงสุดกับทางลิสบอนเนี่ยลงเล่นมาแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเกมรวมกันทุกรายการนะครับถือว่าเป็นตัวหลักของลิสบอนเลยในช่วงหลังมานี้ฮะก็ Liverpool เองก็มีข่าวว่าต้องการเสริมแนวรับรายใหม่เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งแมนยูก็เช่นเดียวกันครับเราทราบกันดีว่าแนวรับของแมนยูเซ็นเตอร์ตัวกลางเนี่ยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับก็เป้าหมายเดียวกันนะฮะก็มารอติดตามกันว่าจะไปลงเอยอย่างไรสำหรับอินาซิโอนะฮะปลายทางน่าสนใจทั้งคู่นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ